ผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง WAREE Z นะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเอ่อ ซูเปอร์อะไรนี่แหละเนี่ยอ่านไม่ออกเนี่ยเออนะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับผมเพิ่งโหลดมาได้เมื่อวานแต่เล่นวันนี้ อืมแปลกแปลกก็อีกอย่างหนึ่งผมเปลี่ยนเอ่อรูปโปรไฟล์แล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนวิธีทำอนิเมะแอนิเมชันไหมครับไม่ใช่ดิไอแบบไอรูปโปรไฟล์ผมอะเออเดี๋ยวผมสอนนะฮะก็สิ่งจากนี้ก็ไปทำกันเลยอะไรเนี่ยวันที่สองได้ของดี <laughs> นี่แค่สิบเม็ดแล้วเหรอน้อยจริงปิ้งสักหน่อยอะไรวะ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 ได้ไงทุกคนลุ้นกันเผื่อผมจะได้ปีกใหม่ไหมสุดยอดเสียไปสองร้อยสองพันดิโอ้โหอีกสองร้อยแปดสิบเออช่างเถอะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะผมมี skin ที่ผมมีก็มีแค่นี้อาวุธก็มีแค่นี้ปีกไม่มีนะอ่ะงั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมด่านที่ไหนไปด่านที่หกนั่นเดี๋ยวเราค่อยไปด่านที่หกกันเราตรงนี้ก่อนคนเราไม่มีอินเทอร์เน็ตว่ะ <laughs> ลืมไปไม่มีเน็ตอ่ะงั้นเล่นอันนี้ก่อนก็ได้คือถ้าเล่นอย่างเงี้ยมันจะไม่มีเน็ตเฮ้ยเอาเลยวะไอ้ก้างเฮ้ยเอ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 ้ยเฮ้ยเลือดมันเหลือน้อยว่ะทุกคนโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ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 หนักเจ็บหนักคนจะตกจะตกตกจนได้ว่ะไปอ่ะเราต่อไปสู้เลยเว้ยอือเอ้ยตกไปตกไปชวบมาดิก็มาดิเหมือนเก่งนะฮะเอ้ยเป็นไรเป็นไรยุ่งแล้วยุ่งแล้วสิยุ่งแล้วสิยุ่งแล้วสิกินเอาอันนี้ไปกินอันนี้ไปกินเลือดกูน้อยเนี่ยเอ้ยให้กูสู้มึงอีกเออเอ้ยไอ้ไฟนี่ไอ้กล้ามปูไฟนี่เออเออชนะจ้าไอ้นี่มันโดนรถไฟชนแน่เลย <laughs> เออหนึ่งต่อหนึ่งแล้วทุกคนโอ้แจมไม่ได้แดกกูหรอกนี่มาดิให้จะเกาะพังไปเลย <laughs> ขึ้นไม่ได้เลยสิเออนี่เอาไงนี่ต่อยก่อนได้เปรียบฮะตัวต่อตัวเลยฮะตัวนี้เอ้ยอย่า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 เออเอ้ยอย่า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 ขึ้นอย่าขึ้นอย่าลงอย่าลงโอเคทุกคนตะกี้ผมไปไอ้นี่มาไปไอ้นี่เน็ตมา นักเรียนอะไรนะดูดิ อุปกรณ์มีอะไรกลไกอะไรมั่งนะ แพ้ คนละสองแต้มได้แต้มเดียวมันได้สองแล้วเออ อุตส่าห์เลื่อนขึ้นแต่มันไม่ขึ้นอะไรเนี่ย หมุนช้าชะมัด เน็ตมันถึงนี่ ไม่ถึง อ่ะแล้วเรามาลองเล่นไอ้ปุ่มนี้กันดูทุกคนนี่ปุ่มนี้เลย นี่ คือเราจะสุ่มไงว่าเราจะสู้กับใครทุกคน สู้กับนินจาเต่าฮะก็มาดิฮะมันกลัวฮะ <coughs> เฮ้ยอันนี้ใช้ไอติมไอติม <laughs> อุ้ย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 เฉียบไปปี๊ด หน่อยแน่แหมเหมือนเก่งอะฮะกลัวเลยนี่ ว้าอ้าว ชนะแล้วเหรอ ชนะแล้วเหรอ เอามาดิฮะคนละสองแต้มมั้งไงฮะเออเออโอ้เลือดนะเออเออเออ เฮ้ยเลือดเหลือพอๆกันเลยจังหวะนี้ เอาตายซะตายซะ อ้าวเฮ้ยไอติมนี่หว่าเออเอออุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  วัด แหมขำเหรอขำเหรอ ขำเหรอ ขำเหรอ คนละหนึ่งแต้มนะจังหวะนี้ โฆษณาบ้า ตัดไปตอนที่โฆษณาจบ ตอนนี้โฆษณาก็จบแล้วฮะมาดิมาดิคนละหนึ่งแต้มแล้วไงโอ้ยโดนคนแรกเลยจังหวะนี้จื้อเออ โดนก่อนแล้วไงโดนก่อนได้เปรียบเหรอฮะโดนก่อนได้เปรียบเหรอจื้ออ่าฮ่าฮ่ามันตกลงไปแล้วหลอกให้มันตกไปทุกคนเว้ย <laughs> โอ้หกร้อยหกสิบสี่ มาสุ่มต่อไป มา สุ่ม สุ่ม แหมมาดิเรื่องเดียวกันด้วยจังหวะนี้ เอ้ยใช้ป้องกันโอ้ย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 บันไลแล้ว โอ้นี่มันมันใช่คุณโน่ไง เฮ้ยไม่ใช่คุณไฟแหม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  <laughs> ชนะฟรีไม่ต้องสู้เยอะ โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนก่อนเลย บินสิฮะวันนี้โอ้ยบันไลแล้ว <laughs> เราไปตำหนาไว้ทุกคนเราก็เลยชนะแทน ไม่ให้ดาว อะติกกติกกติกกติกโอ้ทำไมขาแล้วเตี้ยงกลับกลับหน้าล็อบบี้ เอ้ย ไม่ตัดคลิปแล้วอันนี้เก็บไม่ตัดดีกว่า ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วใครไม่ชอบก็กดติดตามอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะไม่ต้องกดแชร์อย่างเดียวก็ แล้วก็สำหรับใครที่อยากโหลดเกมนี้นะสามารถหาโหลดได้ที่ Play Store นะครับส่วนลิงก์ดาวน์โหลดก็ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดกันเลย ไป ก็ขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้คุณเข้า Play Store แล้วกดที่พิมพ์ช่องค้นหานะ แล้วก็พิมพ์ว่า Super Me Spider นะ S U P Super Me M E เป็นวรรค S P I S นี่ไง Super Me Spider แล้วก็แล้วคุณก็จะเจอไอ้เจ้าเกมนี้นะ ตัวนี้นะ Super Me Spider อะไรเนี่ย เออ นี่นะฮะ นี่ก็อย่างเท่อะไม่เคยเจอกับคนเหล่านี้เลย หรือว่าเราจะต้องเจอในด่านที่สิบเหรอ ไม่รู้ อัปเดตเหรอ อัปเดตไปเลยครับ ก็จบคลิปเท่านี้เลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากโหลด ก็ตามตามนี้เลย หรืออาจจะมีลิงก์วะ ก็เออ น่าจะมีลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าให้ไวกว่านั้นก็ลิงก์ใต้คลิป ไป